มีสองอย่างที่ติดตัวเราไปตลอด คือความดีกับความชั่วเท่านั้นเอง ยึดมั่นมากก็ถูกมาก ยึดมั่นน้อยก็ถูกน้อย ความดีที่เราทำ จะหอมตามลมและทวนลม พึงระลึกอยู่เสมอว่า ความดีสวยงามเสมอ พูดดีอาจพบกับความสำเร็จ พูดไม่ดี อาจพบกับหายนะ คำพูดที่ไม่เป็นมงคล อย่าฟัง เพราะอาจทำให้เราเป็นทุกข์ได้ คำพูดที่เป็นมงคล ควรฟัง เพราะอาจทำให้เราเป็นสุขได้ คนมองโลกในแง่ดี จะมีความสุขเข้ามาในชีวิต คนมองโลกในแง่ร้าย จะมีความทุกข์เข้ามาในชีวิต อุปสรรคเป็นเหมือนเงา ที่มักจะใหญ่ตามความสำเร็จเพราะฉะนั้น คนแท้ไม่ท้อ คนท้อไม่แท้ ชีวิตที่ขาดเป้าหมาย ก็ไม่ต่างอะไรกับเรือที่ลอยเคว้งคว้าง